เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นางธนาภรณ์ พรหมสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นประธานในการเปิดอาคารศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ มีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์ นางวรรณภาสุขคง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ และรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการผู้พิการเข้าร่วมในพิธีโอกาสนี้นางธนาภรณ์ พรหมสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้สูงอายุระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมมือการเสริมพลังคนพิการและองค์กรด้านคนพิการ ให้มีศักยภาพและมีความเข้มแข็ง พัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ ขจัดการเลือกปฏิบัติเพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ์ได้จริง เสริมสร้างความเข้าใจและมีเจตคติเชิงสร้างสรรค์ต่อคนพิการและความพิการ สร้างสภาพแวดล้อมและบริการสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ ส่งเสริมบูรณาการเครือข่ายและสร้างการมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างยั่งยืน บูรณาการขับเคลื่อนนโยบายมาตรการกลไกนวัตกรรมด้านงานผู้สูงอายุไปสู่การปฏิบัติพัฒนาภาคีเครือข่ายให้มีส่วนร่วมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุและเตรียมความพร้อมรองรับสังคมผู้สูงอายุ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมระยะการจัดสวัสดิการ การคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุและพัฒนาระบบการบริหารจัดการองค์กรผู้สูงอายุ ด้านนางวรรณภาสุขคงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นมีคนพิการที่จดทะเบียนอยู่ สามหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คน มีศูนย์บริการคนพิการทั่วไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่ง ซึ่งอาคารศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้ได้รับงบประมาณจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการก่อสร้างอาคารศูนย์บริการคนพิการเป็นแห่งแรกของประเทศไทยในพื้นที่ สี่ ไร่ ยี่สิบแปด ตารางวา เป็นการรองรับการบริหารจัดการสำหรับคนพิการและองค์กรคนพิการในจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยใช้ชื่ออาคารว่าอารยปัญญาพัฒน์ อธิบดีกรมส่งเสริม